เขาทำอะไรกันนะ โอ้โห ดูครับ นี่
ตอนที่หนูอยู่ที่
นี่โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยสิทธิสาร สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเลาะทุ่งอีกตามเคยนะครับ วันนี้ ไม่ได้พามาดักหนูหรือว่าไล่หนูนะครับผม แต่ว่าวันนี้ อ้าวกล้องผมเป็นไร อ้าวอ้าวอ้าวเช็คกล้องแป๊บนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ วันนี้ จะพามาหา ตรอยระบีงนะครับ ตรอยระบีงก็คือ ปลาขอดนะครับผม ปลาที่มันแห้ง น้ำมันแห้งแล้วมันก็ ติดอยู่ตามจุดต่างๆนะครับที่ว่ามัน ลงไปสระหรือว่าไปทางอื่นไม่ทันมันก็จะมี คาอยู่ตามตรงนั้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับผม ปลาขอดหรือว่าตรอยระบีง วันนี้ก็มากับยายสารนะครับ ยายสาร ไปถึงก่อนแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ง่ายเยอะไหมยาย
เยอะเยอะเยอะไปเอาไปแค่ตึกเอาไปแค่ตึก
เยอะไหม
เยอะเยอะ
โอ้ยายสารบอกว่าเยอะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าตรอยระบีงครับหรือว่าปลาขอด ดูครับอืมเยอะเลยเยอะเลย
น้ำจับเราเลย
สนุกยายสารครับแบบนี้
จับนะจับเรา
มีคนมาจับไปแล้วนะครับรอบนึงแต่ว่าเขาจับไม่หมด ตอนที่เขามาจับน้ำน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ายายสารจะได้เยอะแค่ไหน ดูครับดู นี่ ไหนได้เยอะยัง โอ้ โห
เลย
มาแป๊บเดียวครับ อุ้ยตรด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  อุ้ยกระโดดอุ้ย เยอะครับเยอะ โอ้ โหสนุกยายสารเลยครับ ถูกใจยายสารครับแบบนี้ เดี๋ยวดูยายสารจับไปยาวๆครับ
มากสนุกมาก
แต่กล้องผมไม่รู้เป็นอะไรครับวันนี้มันไม่โฟกัสเลย ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ เพิ่งเคยเจอครับปัญหานี้ อ่ะยายสู้ๆ
อีกแล้วเยอะแบบนี้ต้องสู้
<laughs>
จะไม่สู้ไม่มีน้ำ
เยอะแบบนี้ยายชอบยายชอบใช่ไหม
ชอบอะไรเยอะ นี่จับโรมิดเลยนี่
<laughs> เด้งวอนนามาจับหมุน
เอ๊ะเรากี่อ่ะ เอาไปแทกตาย
ก็ ตอนดังเตียกเราเตรมต้นเอ็ดติ๊กตุ้ยเอ้ย ผู้เคยเอ็ดกับพึกนี่เอง
นี่
เออ
จับทำไมเฮ้ยนี่
จับกันซะเออ
แล้วเฮ้ย
โอ้ทมมาทมมาทม เฮ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ เนี่ยยายจับตัวใหญ่ก่อนตรงนี้
จับตัวใหญ่นะจับเอาคำตอบเหรอ
ดูยายสารดูยายสาร มันเลยครับมันเลยครับ สนุกเขาสนุกเขา ดูดูดูโอ้ยแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะเนี่ย เอออันใจตรงนี้แหละเออนี่แหละตรงนี้แหละ
ต้องคิดเราอีกทีมันจะอยู่ตีนหมด
นี่ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยปึ๊บโอ้ยเสร็จยายสาร
เราต้อง
จ้ากินกี้อันนี้
เออมาจับรอยกี
กินท่ายึงเฮ้ใส่ยึงมาจับกรอย เด้งเอ้ยถ้าเกิดนึกเธอเล็ดออกมุนเฮย ตีกระนาด้วยเนาะ กล้องมีปัญหาครับ มือถือความร้อนเกิน ถ่ายไม่ได้ครับถ่ายตัดถ่ายตัด เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวเอามือถืออีกตัวถ่ายครับผม ไปนะครับ
มือความที่แข็ง คลายเตะสูง
<laughs> ผสมไปเอาฟางจากไหนไม่รู้ครับ <laughs>
เอาของน้องแตงเลย
เอาไปขโมยฟางน้องแตง
เรียกเลย
โอ้เขาหลบให้ครับ
อ่าเขาไม่รู้ว่าลูกตัวเองนั่นแหละ เออ
<laughs>
แอะ
ถูก
ว่าส่วนใหญ่นี่จะตะโกนยังไง
ถูกใจยายสารหัวเราะใหญ่เลยครับ
อืม
ถึงบ้านแล้วนะครับ เอามือถืออีกเครื่องมาถ่ายแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหน นะรอย
ยังไม่เอาลงมา
<laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ <laughs> ดูครับ นี่ มีแต่ขี้ตมครับ <laughs> มีแต่ดิน <laughs> เกือบเต็มถังครับ ดินเต็มถังไม่ใช่ปลา นี่ดูนะครับ เออ โอ้ยมีตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ อุ้ยยายกระโดดไปนู่นแล้ว เป็นรูทอะกระมัง เป็นรูทอะกระมัง
รู้จัก สีดำสีแดงแบบสีดำเจ๊เลยนั่งเก็บกันเลย
เยอะมากครับ มีปลาหมอแล้วก็ปลาช่อนครับ ปลาดุกไม่มีเลยเนาะยาย
อืม
แล้วก็มีปูตัวหนึ่ง
มีแต่ใจประตัว
กระปูล็อกครับ
หน่วยหน่วยจับละ
เอ้ยมาเร็ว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 โอ้ย
เรียกได้น้องหมดเนาะ ใช่เนาะ
กระเดาหนู
ใส่แล้ว ใส่เลย
ไหน นายสารล้างไปเรื่อยๆครับ ก็จบที่ตรงนี้นะครับวันนี้ สวัสดีครับ เอาครับเพื่อนบ้านมาหาแล้วครับ มามือมามือมามือ
ครับ
มือมือสัน
គេដាក់ទៀតឃើញតែទៅចាប់យកដេញតែណាចាប់ទុក
งานเป็นเกินนะ
ទេទីមកវាចេះអស់
จองเตาเลย
ដេញលឺទៅទៅពីរត់
ฮะวินชัย
เออ
អញមួយនោះបងទៅទេ
เฮ้ยจับอยู่ข้างจึงนี่วะ
นะจึงนะ
นี่ใคร
ទេឯង មួយ
เตรนะเตร
คืนนี้อะไรเอาอันนี้
ច្រូត ណា នោះចាំរត់ច្រូតរួចសិន សិនទៅ មើល
เตรเอาอันนี้
เออ
ទេមួយចាំរត់ច្រូតរួចសិនទៅអាដាក់ណា
เขาทำอะไรกันนะ <laughs> เขาเล่นอะไรกัน
លោកម៉ា
ในนายนะ
វាទៅក្រាច់ចេញមកនេះអស់ដែរ
นะเตร
ទៅ
เตรเตร คือนู้นเตร
ណាខំណា
จักกี้วะ
ណា เอาตรงนี้ ឃើញម៉ាញ់ទៅឃើញថាវារស់តែថាទីនេះអាតូឯងទៅចាប់បាយ
โอ้ยได้เงินเปลือกวะ
អូ។